เฉลยจ้า นางเอกดังจ่อสละโสดหรือเปล่า หลังแฟนหนุ่มให้แหวน แฮปปี้รักสุดๆ สำหรับนางเอกสาว มิน-พีชญา วัฒนามนตรี ที่ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มงานดี แต่ไม่ขอเปิดหน้า โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆ ภาพคู่ ผ่านอินสตาแกรม แม้ไม่เห็นหน้าแต่เชื่อว่าต้องหน้าตาดี แถมโปรไฟล์ดีเหมาะสมกันสุดๆล่าสุดสาวมินได้เปิดใจผ่านสื่อ ตนนั้นไม่ปิด แต่อาจจะไม่ได้ลง รู้สึกว่าทำไมต้องมานั่งพูดเรื่องผู้ชาย ถามว่าปีนี้ได้เห็นไหม ก็ต้องมีวันหนึ่งต้องมีถ่ายรูป ถ้าโพสเองก็ได้ แต่อาจจะไม่มีจังหวะ ไม่ใช่แบบว้าว อยากประกาศอะไรแบบนี้ สำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้ ฝ่ายชายซื้อแหวนให้เป็นของขวัญ แต่ถ้าหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นการขอแต่งงานหรือเปล่า คือมันเป็นจังหวะให้แบบเรียบง่าย ไม่ได้คุกเข่าอะไรวันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ ส่วนจะใส่ออกงานไหม แล้วแต่ธีมค่ะ เราไม่ถามว่าทำไมถึงซื้อแหวนให้ แต่เราเป็นคนชอบแหวนอยู่แล้ว ก็ประทับใจแหละ มันค่อยๆขยับกำลังน่ารักค่ะ